ยามเช้าค่ะ โอ้ วันนี้นะคะ น้องแครอทนะคะ มีเพื่อนดูดูดูเจ้ามารวย วันนี้แครอทมีเพื่อนแก๊งพี่ส้มโอมยมนะคะ โอ้ย วันนี้ออกมาเจอเพื่อนแก๊งด้วยป้าเลยไป นี่พี่ส้มโออยู่นี่ พี่มยมอยู่นู่น เฮ้ย วันนี้เจอเพื่อนด้วย พี่ทองดี วันนี้ชาวแก๊งมาแล้วทุกคน นี่ชาวแก๊งมา ดูดู เจ้ามารวยวิ่งสนุกสนาน มารวยมานี่สิ อุ้ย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 มารวยสนุก วันนี้เด็กๆเข้าทุ่งกันค่ะทุกคน วันนี้แครอทมีเพื่อนเยอะเลย แครอทมีเพื่อนเยอะเลยอ้าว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  เฮ้ย มารวยอย่ายุ่งกับพี่เขา <laughs> มารวยอย่ายุ่งกับพี่เขา ไปละ มารวย หมาเด็ก หมาเด็ก หมาเด็กสนุกสนาน แครอทก็เป็นหมา introvert ชอบเล่นกับเพื่อนอยู่แต่ว่าเล่นแป๊บเดียว เขามีโลกส่วนตัว แต่ว่าชอบตามพี่ส้มโอนู่นค่ะ วันนี้เขามาปลูก ต้นมะม่วงใหม่แต่ว่า ช่วงนี้ฝนห่างไป หน่อยหนึ่ง เมื่อคืนก็เหมือนจะตกลงมานะ แต่ว่ามันโปรยปลายน้อยค่ะ โอ้ย เด็กๆ เด็กๆ มาแล้ว เด็กๆ มาแล้ว มารวย ก็มารวยคึก โอ้ย แครอทปะ ไป เร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว อันนี้มีบ้านหมาจรด้วยนะคะ นี่ บ้านหมาจรเข้ามาอยู่ตรงนี้เนาะ เด็กๆก็ อืม ส่งต่อความน่ารักนะคะ ของเด็กๆ วันนี้ แครอทมาเจอเพื่อนแก๊งนะคะ แครอทสนุกเลย มาเจอเพื่อนแก๊งนะคะ ได้เข้าทุ่งกันสดชื่นกันนะคะทุกคน อืม แม่หนูเป็นชาวแก๊ง ไปลูกไป อ่าพี่สโมไปไหนอ่ะ พี่สโมไปนู่นแล้วไป ไป ส่งต่อบรรยากาศดีๆนะคะ ของเด็กๆนะคะ ให้กับทุกคนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ